ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินเรียงนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ชากนอกพัทยานะครับก็อัปเดตให้ดูนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับอันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสองนะครับเดือนสิบนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น ขั้นตอนถึงการตีแผงป้ายนะครับอันนี้ก็เป็นหินทาวทีนนะครับหินสีครีมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นงานแผงรั้วนะครับเป็นหินขาวเทานะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ใกล้แล้วนะครับอันนี้ที่ความยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ครับอันนี้ก็อยู่ในซอยสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยานะครับ เส้น ชัยพฤกษ์สองนะครับ ผ่านสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยามา ห้าร้อยเมตรนะครับ เลยสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยามาประมาณห้าร้อยเมตรอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก่อนถึงวัดชากนอกนะครับห้าร้อยเมตรฝั่งขวามือนะครับก็ อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณหนุ่มนะครับ ชากนอกนะครับ คุณป้าปาชากนอกนะครับอันนี้ อยู่ติดกับถนนเลยนะครับ ริมทางเส้นหลักเลยนะครับเส้นสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยาเลยนะครับ ครับ ครับอยากชมหน้างานจริงนะครับ อยากเห็นขั้นตอนในการทำงานก็ แวะมาชมได้นะครับ ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ อยากได้กำแพงสวยๆฝีมือดีๆนะครับ งานช่างฝีมือสวยๆนะครับก็ ต้องทีมงานช่างนุพัทยาเลยนะครับ การตีเรื่องความสวยงามนะครับ ความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นเสาคู่หน้านะครับ เสาประตูนะครับประตูเล็ก อันนี้ก็ช่างเราก็ ทำเสาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แถบนี้นะครับก็เหลือต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับ เสาก็จะเป็นครีบบัวนะครับ หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะมีครีบบัวออกจากกับกำแพงออกมาห้าเซนนะครับ ก็มีเหลี่ยมครีบบัวเสานะครับอันนี้ เสาก็จะหนาอยู่ที่สี่สิบเซนรอบต้นนะครับ ครับอยากได้งานสวยๆงานฝีมือดีๆนะครับ เบอร์หนึ่งพัทยานะครับ ความสวยงามนะครับ ความแข็งแรงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อยากได้รั้วบ้านสวยๆก็นึกถึงช่างนุพัทยานะครับรับงานหินทุกรูปแบบนะครับกำแพงหินกั้นดิน รั้วบ้าน นะครับ ปูดาดดินปูพื้น งานหินทุกรูปแบบนะครับ ช่างนุพัทยารับหมดนะครับ ครับก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็อาจจะมีคราบดิน คราบฝุ่นละอองนะครับ ติดตามหินนะครับก็ ยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ถ้าล้างแล้วเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปนะครับ มาให้ เอฟ ซี ช่างนุนะครับ ดูกันนะครับ ครับก็ ขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับงานหินทุกรูปแบบนะครับ หรือถ้าสนใจอยากดูรั้วสวยๆนะครับ เลยสนามกีฬาโลกเมืองพัทยามาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับฝั่งขวามือนะครับก่อนถึงวัดชากนอกห้าร้อยเมตรนะครับฝั่งขวามือนะครับ